ครับทางด้านของคณะศรัทธาวัดสูงเม่นจังหวัดแพร่เชิญเที่ยวงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุเมืองธรรมนมัสการพระเจ้าใจดีปิดทองครูบามหาเถรสรงน้ำครูบาสมจิตรักษาประเพณีอันดีงามเนื่องในสัปดาห์วิสาขบูชาครับ ที่วัดสูงเม่นอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่พระครูปัญญาสาสารนิวิทย์เจ้าอาวาสวัดสูงเม่นร่วมกับคณะศรัทธาวัดสูงเม่นและศิษยานุศิษย์หลวงปู่ครูบามหาเถรร่วมกันจัดงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุเมืองธรรมนมัสการพระเจ้าใจดีปิดทองครูบามหาเถรสรงน้ำครูบาสมจิตซึ่งเป็นงานประเพณีที่มีการสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมที่มีมาอย่างยาวนานและเนื่องในสัปดาห์วันวิสาขบูชาโดยปีนี้กำหนดจัดงานขึ้น ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ครับ
ค่ะซึ่งภายในงานเปิดโอกาสให้นมัสการพระเจ้าใจดี ปิดทององค์หลวงปู่ครูบามหาเถรและสรงน้ำองค์หลวงปู่ครูบาสมจิต ชมขบวนชุดขาว สองร้อยสามสิบห้า คน ขบวนแห่สวย ผ้าหม้อห้อม ดอกลีลาวดี กิจกรรมปฏิบัติธรรมเจริญธรรมานุสติ น้อมถวายบูชา พิธีเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตา แปดพัน ชั้น เนื่องในวันวิสาขบูชา การประกวดคั่วโฮะเมืองธรรม การออกร้านตลาดชุมชนคุณธรรม และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายค่ะ
ไปเที่ยวกันได้นะครับที่จังหวัดแพร่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีศิลปวัฒนธรรมแล้วก็กิจกรรมดีๆมากมายเลยนะครับ
ใช่ค่ะไปกัน